สวัสดีครับ ผมชื่อมิสเตอร์น้องไผ่ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยว เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมครับ น้องไผ่จะพาทุกคนมารู้จักกับเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม โดยสังเขปดังนี้นะครับ ขนาดพื้นที่ของเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม มีประมาณ 17.89 ตารางกิโลเมตร และประชากรในเขตเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม มีประมาณทั้งสิ้น 15,947 คน โดยแบ่งเขตการปกครองเป็น 3 หมู่บ้าน หมู่ 1 บ้านบุ่ง หมู่ 2 บ้านบุ่งตาหลัว และหมู่ 7 บ้านหนองนกยูงครับ วันนี้น้องไผ่จะพามาชมเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม อีกมุมหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้จักกันครับ อย่างที่เคยบอกไป เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม มีการปกครองอยู่ 3 หมู่บ้าน หมู่ 1 บ้านบุ่ง หมู่ 2 บ้านบุ่งตาหลัว หมู่ 7 บ้านหนองนกยูงครับ น้องไผ่จะพาทุกคนมารู้จักกับสัญลักษณ์ในผังเมืองรวม ที่ทางเทศบาลตำบล และวันนี้น้องไผ่จะพาไปพบกับท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อม นางสุภานันท์คงเกษมพิบาล ท่านจะพาเราไปจุดเช็คอินแรก และพาไปทัวร์เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม ให้สนุกกันนะครับ
นะตำบลของเรายังมีอีกนะคะ เป็นโครงการศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริที่นี่นะคะ ก็มีการทำปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็เป็นการปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ วันนี้ก็จะมาพาชมเป็นผ้าไหมลายลูกแก้ว ซึ่งจะเป็นผ้าไหมที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูผ้าไหมที่แพงที่สุดนะคะ ก็คือผืนนี้นะคะผืนนี้นะคะ ราคาทำไมถึงแพงที่สุดก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะคะ เพราะว่าสังเกตดูนะคะ แต่ละลายแต่ละชั้นเนี่ยจะไม่ลายไม่ซ้ำกันเลย ตรงนี้คือเขาเรียกว่าผ้าแพรวานะคะ ไม่เคย
อันนี้ครับสังเกตนะครับนี่จะเป็นก้อนสีน้ำตาลไข่ไส้เดือน
นี่เหรอคะนี่เหรออ๋อ
ครับใช่ครับนั่นแหละครับไข่ไส้เดือน นะครับเป็นไข่ของเขา
นี่อันนี้คือใน
เวลาเขาไข่เนี่ยเขาจะกินข้างล่างมาถ่ายข้างบนแล้วเขาจะมาไอ้ไข่อยู่ข้างบนมันก็อยู่ที่ความชุ่มชื้น
แล้วเราก็เอาออกไปอีกเหรอคะ
ไม่ครับให้เขาฟักตัวอยู่ในนี้เลย
อยู่ในนี้เลย
ครับใช่ครับ
เกิดอยู่ในนี้เลยค่ะเอานี่มาซาวดูสิคะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็น ทั่วตัวเล็กต้องมานิดนึงยังไม่ตัวเต็มวัยครับจะ
อันนี้ซาวได้ไหมคะ
อันนี้
อันนี้ถ่ายทำหรือยัง
ได้ครับ อันนี้จะเป็นตัวลูกของเขาครับที่เขาฟักมาจะเป็นเล็กขนาดเล็กกันนี่ก็มีนี่ครับเล็กตัวนี้ก็มีนี่ครับ
นี่อันนี้เลย อ๋อยังเล็กๆอยู่เลยนะ
จะเป็นตัวลูกของเขาใช่ครับนี่คือตัวลูก
ซาวแม่ เอา มา นี่นะคะ
ถ่ายนะเอาถ่ายเลยลูกถ่าย
นี่
นี่จะเป็นตัวเล็กมากถ้าตัวใหญ่จะ
กรรมการ ท้อนยำจะเป็นปุยฝ้าย เราจะยำเป็นกระท้อนค่ะกระท้อนทรงเครื่องที่ลูกค้าทาน อันนี้ก็เป็นมะม่วงแก้วมรกตที่มีตามฤดูกาลนะคะ
นะคะเรา ค่ะแล้วเราก็มี
ค่ะ แล้วก็มี
ขนมต่างๆ
สินค้าของแม่บ้านที่เขาทำมาฝากขายอะค่ะ ก็มี มะขามสามโลนะคะ อันนี้ก็คือข้าวแตนข้าวแตนตรงนี้ทำมาจากข้าวหอมข้าวเหนียวเขี้ยวงู ค่ะ จะอร่อยมากกรอบหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วธัญพืชนะคะ นี่ค่ะที่ร้านมีข้าวโพดย่าง มีข้าวหอมข้าวหอมมะลิมาจากทุ่งกุลาร้องไห้ ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อูนะคะวันนี้เราจะพามาร้านนบุ่งกาแฟนบุ่งนะคะซึ่งอยู่ในโครงการ U2T ปั่นกินเที่ยวเลี้ยวหนองไผ่ล้อมเชิญค่ะ นะคะค่ะวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมร้านนบุ่งเนี่ยอยากจะให้น้องแนะนำนะคะว่าร้านที่เนี่ยมีอะไรบ้างมีอาหารแนะนำกับอะไรนี้ให้น้องแนะนำนะคะ
ได้ค่ะร้านน้าบุ่งของเรานะคะชื่อร้านน้าบุ่งคอฟฟี่ค่ะจะขายทั้งเครื่องดื่มพวกชากาแฟนมสดพวกอิตาเลียนโซดาน้ำผลไม้ปั่นเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็จะมีทั้งเป็นอาหารจานเดียวมีอาหารทานเล่นเช่นสปาเกตตี้พิซซ่าก็มีค่ะพวกของทอดหรือว่าจะเป็นพวกยำวุ้นเส้นทะเลข้าวผัดทะเลอย่างนี้หรือว่าต้มยำก็มีค่ะ
ส่วนมากคนที่จะมาทานที่เนี่ยเราจะแวะออกกำลังกายที่บุ่งก่อนแล้วแวะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นทั้งพนักงานหรือว่าข้าราชการหรือว่าน้องนักเรียนนักศึกษาจะเป็นคนออกกำลังกาย
แล้ว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรายังอยู่ในโครงการ U2T นะคะปั่นกินเที่ยวเลี้ยวหนองไผ่ล้อมนะคะวันนี้ไม่ใช่แค่กินเที่ยวอย่างเดียวนะคะพื้นที่ในตำบลหนองไผ่ล้อมนะคะซึ่งเป็นเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมเรายังมีที่พักที่จะแนะนำนะคะซึ่งเป็นที่พักลับๆนะคะเราก็จะมีเรือนแถวนะคะเราก็จะมีห้องพักสไตล์รีสอร์ทเดี๋ยวเราไปพบกับหัวหน้าส่วนบ้านพักเลยนะคะ
สวัสดีครับผมพันตรีชัยยาตาลพุษาหัวหน้าส่วนบ้านพักเป็นผู้รับผิดชอบบ้านพักศูนย์การเรียนรู้ บ้านพักศูนย์การเรียนรู้อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับ ศูนย์การเรียนรู้นะครับในความรับผิดชอบของกองบัญชาการช่วยรบที่2โดยมี2โซนโซนบ้านพักมี14ห้องโซน VIP มี4หลัง นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ติดกับบุ่งตะหลัว ซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปและทหารออกกำลังกาย ในส่วนของ ประชาชนทั่วไปแล้วก็ทหารที่มาวิ่งนะครับถ้ายังไม่มีที่พักก็สามารถมาพักที่บ้านพักศูนย์การเรียนรู้ โดยราคาย่อมเยานะครับราคามิตรภาพเราจะไม่เก็บแพงเพียงเป็นค่าบำรุงค่าอาหารและค่าเบี้ยเลี้ยงเฉพาะเจ้าที่เท่านั้น สำหรับ ในส่วนของบ้านพักแล้วก็มีส่วนร่วมกับประชาชนรอบค่ายนะครับก็ถ้ามีกรุ๊ป ก็จะมีแม่บ้านจัดอาหาร ให้แล้วก็มีส่วนของ เทศบาลหนองไผ่ล้อมนะครับมีเจ้าที่บุคลากรที่มีความสามารถ มาทำมาเสริมเรื่องอาหารและการ ใช้โครงการเศรษฐกิจพอเพียงมาสนับสนุนในพื้นที่สวนบ้านพัก ครับ
นะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาชมที่ห้องพักนะคะ เป็นห้อง V2 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยมา
อากาศดีมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้มีทางลาดด้วยนะคะอ๋อมีทางลาดด้วยนะคะครบสูตรเลยโอ้ห้องน่าอยู่มากวิวสวยนะคะ วิวสวยนะคะนี่ นะคะ โอ้อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็มีทีวีนะคะดูด้วยนะคะ ห้องน้ำในตัวนะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ มีตู้เย็นนะคะมีตู้เย็นด้วย และอ๋อมี เดี๋ยวมีระเบียงข้างนอกอีกนะคะ นะคะ มีระเบียงอีก ค่ะระเบียงค่ะนะคะแล้วมีวิวซึ่งเป็นบุ่งตาหลัวที่อยู่ในตำบลหนองไผ่ล้อมเรานะคะ ดูแลเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมนะคะ แล้วพอช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ วันหนึ่งเป็นหลายพัน
เป็นพัน
เป็นหลายพันเลยนะคะค่ะ แล้วก็มีน้ำไหลผ่านบรรยากาศรอบข้าง สวยงามน่าพักน่าอยู่นะคะ เย็นสบายตลอดเวลาค่ะ
ใช่